ประกาศจากกองอำนวยการ
ไมโลเข้ามาก็เจอเลยเนี่ย อันนี้คืออะไร เสนาธิการทหารบก สมาคมแม่บ้านทหารบก อันนี้กรมพลาธิการ เอาแค่ว่าประดับไฟก็สวยแล้วล่ะปีนี้ กองทัพบก กรมแพทย์ทหารบก อ่า หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สมาคมภริยาทหารเรือ ตอนนี้เป็นโซนตำรวจทหารนะ
สุดยอด เอาไปต่อเลยนะคะ สี่ใบร้อยค่ะพี่พี่สี่ใบร้อย
อาหารอร่อยห้าสิบเขตของไก่ย่างจีรพันธ์ก่อนเลย วุ้นใบเตยลำแต้หนา ห้อยจ้อวันเพ็ญ เจติ้งซาลาเปาทับหลี ครัวคุณปู ห้อยจ้อปูทอง ต้มโค้งปลาย่างมะพร้าว ขนมจีบต้มมีเสก เมี่ยงคำ ลูกชุบ โอ้ยโซนนี้โอเคนะเนี่ย ของกินเยอะ ไตปลาแห้ง ฮะ ไหวสิคะ
สี่ห้ากิโลสองอย่างไมโลกับอะไรไม่รู้
ข้าวหลาม เพียคุณคิมทุ่งครุ บ้านธรรมะน้ำลำไยเขตบางเขน บ้าบินเขตดุสิต ก๋วยจั๊บบางบอน ยานาวาสตรอเบอรี่ อันนี้ตลิ่งชันเฉาก๊วย แม่สุบิน น้ำพริก ดินแดงมีนบุรี วังทองหลาง อันนี้ก็ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ดิ
โหราศาสตร์ ชก
ไม่เอามาปั่นแบบตอนเห็นเนี่ย
มันคล้ายๆนะคล้ายๆลูกชิดนะแต่มันกลมๆ อันนี้ลูกตาลเชื่อมก็มี ปอเปี๊ยะสด โคขุนทอดน้ำปลา อันนี้น้ำตาลสด กุ้ยช่าย โอ้มะขามแช่อิ่ม กุ้งปะ เปาจี ลาซานญ่าอบชีส
ประมาณประมาณนะคะประมาณตอนนี้
สมาคมแม่บ้านตำรวจ
ไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องแคร์ใครโกรธต้องจำคือคนไม่ขอทนเป็นควายเอ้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 ย ใครชูมือขอให้รวย